สีขาวหลบหนีไปเลย
ครับผม
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปูเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงเนี่ยถูกไล่ทำร้ายร่างกายด้วยการลาดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาฮะก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะตามไปเนี่ยก็ใช้มีดจ้วง จ้วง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 แทงซ้ำไปอีกหลายครั้ง
อืม
จนทำผู้หญิงสาวคนนี้เสียชีวิต อำเภออยู่ในร่องน้ำฮะท้ายซอยนิคมบางปูซอย9เนี่ยปรากฏว่า
ครับ
มีพลเมืองดีแล้วก็ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุประมาณสัก 40-45 ปี
ครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรายังไม่มีภาพประกอบยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
หรอ
พอพูด water bomb ปุ๊บช็อตเลย
โอเค
โดนน้ำช็อตเลย
นะครับ เอาละไม่สวมเสื้อเอาง่ายๆว่าผู้ชายคนนี้ ไม่สวมเสื้อ
ครับพี่
สวมเพียงกางเกงขาสั้นสีดำ
ครับ
อืม
ขับขี่รถกระบะนะ4ประตูเนี่ยแหละยี่ห้อมิตซูบิชิสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครเนี่ยปรากฏว่าหลังจากก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยก็ได้ขับรถกระบะเนี่ยหนีออกไป
ครับ
โดยไม่ทราบเส้นทางหลบหนีนะฮะ ก่อนเกิดเหตุ ตนเองเนี่ยกำลังยืนเช็ดรถสองแถวอยู่บริเวณใกล้เคียงก็ได้มีรถกระบะสีขาวเนี่ยขับเข้ามาจอดแล้วก็มีผู้หญิงก็คือคนผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ครับ
วิ่งเปลือยกายออกมาจากรถ
อื้อหือ
โดยมีผ้าขนหนูเนี่ยปิดตัวมาแล้ววิ่งมาขอความช่วยเหลือจากนั้นผู้ชายคนที่ขับรถกระบะก็เป็นตามฝ่ายผู้หญิงมาเดินตามผู้หญิงมา พยายามเข้ามาหาตัวฝ่ายผู้หญิง มีกลุ่มพลเมืองดีเนี่ย นะฮะ
ปิดกั้นเอาไว้
ยืนปิดกั้นเอาไว้เขายืนปิดกั้นเอาไว้ ทำให้ชายคนดังกล่าวเนี่ยย้อนกลับไปที่รถแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่ไปที่รถปุ๊บก็นำน้ำมันเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
ซึ่งเตรียมไว้อยู่แล้วนะน้ำมันเบนซินเนี่ยที่เตรียมไว้ใส่แกลลอนไว้เนี่ยเอามาสาดใส่ฝั่งผู้หญิง
ครับ
คือจะเผาทั้ง
เว้ย
อืม
เป็นเลย
แล้วก็พลเมืองที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็จุดไฟเผาใน
ครับ
ครับเออ
ทันทีเลย คุณคิดดูสิฮะเอาน้ำมันไปราดใส่เขา
นี่ไง
ปรากฏมาแล้วลูก นะโดยไฟเนี่ยก็ได้ลุกไหม้พลเมืองดีแล้วก็หญิงสาวจนตายฮะวันพระใหญ่นะฮะ
โอ้ไม่โหดจัง
อืม
ปรากฏทุกคนที่ถูกไฟลุกไหม้ต่างวิ่งหนีตายกันหมดเลยฮะคนละทิศคนละทางเลย โดยฝ่ายหญิงผู้ตายเนี่ยซึ่งถูกไฟไหม้เนี่ยจึงวิ่งหนีตายกระโดดลงไปในร่องน้ำแต่กลับถูกคนร้ายอ่ะย้อนกลับเอามีดไปจ้วงต่อ
โอ้
คือหลังจากที่โดนเผาเนี่ยเขาไปกระโดดน้
ครับพี่ เออ
ำวิ่งตามไปจ้วงอยู่หลายครั้งฮะจนผู้หญิงเสียชีวิต
ครับ
โอ้โห
อืม
หลังจากคนร้ายลงมือก่อเหตุก็ขับรถทะเบียนเนี่ย2นะของทะเบียนของกรุงเทพมหานครเนี่ยหลบหนีไปผู้เห็นเหตุการณ์พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยเอามีดไล่ทำร้ายจนไม่มีใครกล้าช่วยเหลือเลย
ครับ
ครับผมรถนะครับมิตซูบิชิไททันสีขาวนะครับทะเบียนนะครับทผู้เท่าดอชดา5783กทมนะครับผมใครเห็นช่วยติดตามมาด้วยนะครับผมจากการตรวจสอบนะครับศพของหญิงผู้เสียชีวิตนะครับนอนตะแคงข้างเสียชีวิตในสภาพเลือดท่วมตัวและก็เปลือยกายหมดนะครับมีบาดแผลครับถูกไฟไหม้ตามร่างกายนะครับแล้วก็ยังพบบาดแผลจากการถูกของมีคมแทงตามร่างกายนะครับทั้งที่ต้นขา สะโพกหน้าท้อง ราวนม หน้าและหลังนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย6แผลครับโดยที่พื้นถนนนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยยังพบแกลลอนน้ำมันเศษผ้าที่ถูกไฟไหม้นะครับกระจายอยู่เกลื่อนพื้นถนนเลยโดยชายสูงอายุนะครับซึ่งเป็นพลเมืองดีนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับถูกไฟไหม้บริเวณคอแล้วก็แขนนะครับจนได้รับบาดเจ็บนะครับและตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีบปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลครับ
ล่าสุดหลานสาวแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
เขาเดินทางมาที่เกิดเหตุฮะเพื่ออะไร มาขอดูศพ
อืม
ทันทีที่เห็นหน้าผู้เสียชีวิต เชื่อไหมเขาเข่าทรุดเลย แทบจะเป็นลมแล้วก็บอกศพที่เคราะห์ร้ายรายเนี้ย ศักดิ์เนี่ยเป็นน้าสาวของตน
ครับ
อายุเนี่ย46 ปีคือหลานสาวเขามาดูเนี่ย ซึ่งบ้านพักไม่ไกลจากนิคมบางปูเนี่ยหรอกผู้ก่อเหตุก็คือนายพิสุทธิ์สิริอายุ42 ปีมีศักดิ์เป็นน้าเขย
โอ้รู้จักกันด้วย
หลานสาวของผู้เสียชีวิตก็เล่าว่า ตนเองเนี่ยทราบข้อมูลเบื้องต้นแค่น้าสาวเนี่ยเพิ่งคบหากับผู้ก่อเหตุได้ประมาณปีเศษ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทราบเพียงว่าเคยมีการทะเลาะกันบ้าง สาเหตุด้วยความหึงหวง
ครับ
เนื่องจากผู้ก่อเหตุน่ะ เป็นคนรัก ล่าสุดของน้าสาวที่คบหาด้วย
อืม
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงในครั้งนี้ตนเองยังไม่ทราบและยังไม่พร้อมให้ข้อมูลมากไปกว่านี้ยอมรับว่าตกใจฮะและไม่คิดว่าเขาจะลงมือก่อเหตุแบบ
โหดเหี้ยม
โหดร้ายขนาดนี้
โหดเหี้ยมโหดร้ายจริงๆ
อืม
เนาะ
ครับ
ครับพี่
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.